ก็อืดๆด้วย
อืมอืดไปหน่อยเนาะ
เพราะว่า
แล้ววันนี้ถ้าโดย
หยุดไป2 เดือน
ผลเกมรวมๆเนี่ยเราคิดว่าเราชนะลูกไหนลูกแข็งแรงหรือลูกขยันนะ
ก็ชนะลูกขยันเดินเดินก็เดินตลอดเขาหนี
ขยันนะ แล้วก็ต้องออกทุกเม็ดเลย
ใช่ครับ
หมดยกห้านี่มั่นใจไหมอะ
มั่นใจครับ
ราคาไม่สนจะอยู่น้ำเงินไม่สนแต่ว่ามั่นใจว่าเราเป็นฝ่ายเดินใช่ไหม
ไม่สนแต่มั่นใจว่าเรา ขยันกว่าครับ
อืม
ถ้าไม่ได้ชุดสุดท้ายเนี่ยคิดว่าตัวเองมีโอกาสชนะไหม
ก็ก้ำกึ่ง
กำกึ่งนะ
มีหวาดเสียวนะ
เพราะว่าราคาเขารออยู่แล้ว
เดี๋ยวนะ
อืมคู่ชกเรามาเป็นไงบ้างครับ
เขาก็ มาดีครับแต่ ปลายเขาก็เหี่ยว
อืมเป็นไงพอใจผลงานไหมตอนนี้
ก็ นิดหนึ่งครับก็อืดๆไปหน่อย
อืดไปหน่อย
เพราะหยุด2 เดือน
จุดไหนที่ต้องกลับไปแก้ไขครับจุดบกพร่องเรา ที่ไฟล์นี้
ยอดเลย
ขยันกว่านี้เก็บอาวุธให้นิ่งกว่านี้
อืม ต้องเก็บอาวุธให้นิ่งกว่านี้
ยังลนลาน
อืมน้ำหนักเป็นไงอะพิกัดนี้
พอดีครับ
พอดีเลย
พอดีได้อยู่นะพอดีนะ
อืมถ้าเราลด ต่ำสุดนี่ประมาณกี่
ถ้าต่อยเยอะกว่านี้ก็ไม่ได้
อ๋อ
ใหญ่ไป
เวทนี้ได้เลย
อ่ะคุยกับเทรนเนอร์หน่อยเทรนเนอร์ลูกพี่เข้ามาหน่อยลูกพี่คุยหน่อยนี่ครู
อืม อ่ะมา ครับ
เป็นไงบ้างวันนี้ไอ้ดวงสมพงษ์
ก็พอใจในระดับหนึ่งครับก็ยัง
อืม
อืดยังช้าไปนิดนึง
อืม
ยังช้ายังคิดได้ทำช้าทำไม่ทัน
อื
จังหวะหลุดไม่เคยหลุด
ม
คู่สู้หลุดมาเนี่ยยังไม่ทัน
อืม อืม
ช้าไปนิดนึง
แต่ก็พอใจระดับหนึ่งเลยวันนี้ถือว่าเกมถือว่าน้องก็เดินขยันเดินนะขยันออกอาวุธ
ครับ พอใจก็ เพราะตื่นเต้นอะราคามันชี้นำอะ ราคามันชี้นำแข็งเหลือเกิน
มันทำไมต้องเดินต้องบีบต้องบี้ใช่ไหม
เราต้องบีบมาเราต่อยเก่งเพราะเรามั่นใจในความ
ครับ
ตรงสิทธิ์ของที่นี่
อืม
ผมมั่นใจตรงนั้นนะผมถึงไม่
วันนี้ชนะ
อืม
ค่อยเตะ
ได้ถือว่าลูกเดินล้วนๆเลยอาวุธนะฮะ
ครับลูกเดินให้เครดิตเดิน
ครับผม
อืม
อ่ะฝากอะไรถึงแฟนมวยหน่อยครับ
ก็แฟนคลับจิตรเมืองนนท์ทุกคนด้วยครับของผมเต็มที่ทุกตัวครับ
นะฮะเอาโดยเฉพาะฝากขอบคุณใครบ้าง
ครับขอบคุณมาก
ครับขอบคุณ นรานแล้วก็น้าเอ๋น้าสมจิตแล้วก็เทรนเนอร์ทุกคนครับขอบคุณครับ
เอาเลย ไหนมีอาชีพกี่กำปั้นมาดิ
ยังไม่เห็นเลย
ยังไม่รู้ยังไม่เห็น โอเคขอบคุณมากดีใจด้วยน้องชายสวัสดีครับ
ก็นี่เป็นบรรยากาศแหละ
เอาเก็บก่อน
ทีมงานก็ถือว่าสมใจนะใช้คำว่าสมใจเลย
เดี๋ยวได้บอส
แขนไล่แขนได้แล้วปุ๊บเมนว่าไล่แขนไล่สมมุติไล่แขนแขนเดียวนี่ลูดในคอที่อาจารย์เขาบอกเลยตั้งแขนนี่ดันตุ้มเลยลูกจากเขาเรียกอย่างเงี้ย
คิมหล่วย
มวยตีนมันต้องมี
เสียดาย ใช้คำว่าสูสีออกแดง โอ้โหเว้ย จริงๆเรามั่นใจไปยก5มาสาดแข้งได้แล้วอ่ะ
มั่นใจอยู่อาจจะแพ้ทรง
อาจจะแพ้เพราะว่าเขาเป็นมวยเดิน
ใช่
มีโอกาสจะแก้มือไหม
ก็มีโอกาสต่อยอีกได้เลยเนี่ยมวยเจ็บบอก
ถือว่าน่าเสียดายเนาะอาจจะแบบอาจจะเป็นที่
ต่อยได้ต่อยได้
เพราะว่าถ้าพูดกันตามตรง
บีบได้เลย
ที่มาถามก็คือโซเชียลนี่
ขอตั้ง137พอดีเลย
นี่เสียงแตกพอสมควร โซเชียลหลายคนเขามองเราชนะ เขามองเราชนะแบบชนะเลยแหละ เพราะว่าเขามองว่าคู่ต่อสู้เดินมาแล้วโดนแข้งอันนี้คือมุมมองนะครับส่วนตัวเราเองก็มองว่าที่เราถอยก็คิดว่าพอใจในผลงานแล้ว แต่ว่าก็ถือว่าแต่ว่าก็ยอมรับในคำตัดสินเนาะ
อะไร ใช่ครับ
ถือว่าถอยเยอะก็มีโอกาสอยากแก้มือใหม่ โอเคเอาพูดถึงฝาก FC แฟนคลับหน่อย
ก็ขอโทษครับที่ทำให้ผิดหวังนะครับ
เอาใหม่นะ โอเคครับขอบคุณมากครับ